สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆฟุตบอลทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้เจอกันกับรีวิวฟุตบอลประจำวันกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เข้าสู่วันศุกร์ครับ สิบสาม กุมภาพันธ์ครับ ก่อนที่จะลุยกันในโปรแกรมสุดสัปดาห์ วันศุกร์นี้ครับ มีฟุตบอลขาประจำคือบุนเดสลีกาเยอรมัน เดี๋ยววันนี้จะมาพูดคุยความพร้อมก่อนเตะกันโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เจอกับไมนซ์ส่วนอีกหนึ่งถ้วยนะครับสุดสัปดาห์นี้จะเป็น เอฟ เอ ครับเริ่มเตะตั้งแต่วันศุกร์นะครับ วันนี้จะเป็น Hull City เจอกับเชลซีที่เราหยิบยกมาอัปเดตความพร้อมก่อนเตะเล่าสู่กันฟังกันนะครับ ไปดูเรื่องราวของบุนเดสลีกาเยอรมันกันก่อน ลงเตะในเวลาตีสองครึ่งครับดอร์ทมุนด์รองจ่าฝูงเจอกับไมนซ์อันดับ สิบสี่ นะครับดอร์ทมุนด์เพิ่งบุกไปเอาชนะวอล์ฟสบวร์กมาได้ สอง ประตูต่อหนึ่ง ฟอร์มการเล่นนะช่วงเวลานี้เนี่ยในลีกชนะ ห้า เกมรวดติดต่อกันกำลังร้อนแรงเลยทีเดียวครับเกมรุกในฤดูกาลนี้ถือว่าดอร์ทมุนด์ทำได้ตามมาตรฐานแต่สิ่งที่ดีขึ้นก็คือเรื่องของเกมรับนะเพราะว่าเกมรับตอนนี้ ยี่สิบเอ็ด นัดเสียเพียง ยี่สิบ ประตูเท่านั้นนะครับเกมรับดีเป็นรองเพียงแค่บาเยิร์นมิวนิกทีมจ่าฝูงทีมเดียวเท่านั้นนะครับแล้วก็ผลงานการเล่นในบ้านซีซั่นนี้ก็ยังคงเป็นจุดเด่น สิบ นัด ชนะ แปด เสมอ สอง ยังไม่แพ้ใครนะครับเป็นทีมเดียวที่ไม่แพ้ในบ้านของตัวเองดาวยิงอย่างเซรูกิราซี่ยิงไปแล้ว เก้า ประตูแม็กซิมิเลียนไบเออร์ยูเลนบรันต์และคาริมอาเดยามีเป็นแกนหลักที่ลงสนามกันนะครับช่วงนี้แล้วก็เป็นตัวอันตรายของดอร์ทมุนด์หมดเลยส่วนไมล์กันบ้างครับไมล์ล่าสุดเนี่ยเล่นในบ้าน ชนะเอาบวกมา สอง ประตูต่อศูนย์แต่ว่าฟอร์มการเล่นนะช่วงนี้ของไมล์เนี่ยก็ไม่เบาครับชนะมา สี่ จาก ห้า เกมหลังสุดแพ้ไปเพียงแค่นัดเดียวจาก ห้า เกมนะครับแต่อย่างไรก็ตามไมล์ณถึงจนตอนนี้เนี่ยเป็นทีมที่ยิงน้อยไปหน่อย ยี่สิบเอ็ด นัดยิงได้เพียงแค่ ยี่สิบห้า ลูกนะครับคือถ้าเทียบมาตรฐานกับฟุตบอลบุนเดสเนี่ยก็ยังถือว่ายิงได้ค่อนข้างน้อยนะครับอีกทั้งการเล่นเกมเยือนของไมล์ในฤดูกาลนี้เนี่ยสิบ เกม พวกเขาชนะแค่ สอง แล้วก็แพ้ไป ห้า นัดเลยทีเดียวนะครับเกมรุกเนี่ยความหวังสูงสุดจะอยู่ที่อามิรีเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นเพราะว่าหมอเนี่ยแบกการยิงประตูของไมล์ไว้ เก้า ประตูนะครับส่วนคนอื่นๆหวังผลได้ค่อนข้างยากนี่คือจุดที่ถ้าเอมิรี่โชว์ฟอร์มไม่ออกแล้วก็โดนปิดโดนล็อกเนี่ยการยิงประตูของไมล์ก็จะลดประสิทธิภาพลงไปพอสมควรครับดูแล้วดอร์ทมุนด์ครับยังเคี่ยวยังดีกว่าแถมยังได้เล่นในบ้านถึงว่าไมล์เนี่ยจะฟอร์มดีขึ้นมาแต่วันนี้ดูแล้วไม่น่ารอดครับบดกันไปตลอด เก้าสิบ นาทีโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับจะเป็นฝ่ายเอาชนะไมล์ไปได้ถ้าลูกแรกมาเร็วนะครับไมล์น่าจะเป็นทีมที่ ชอบเปิดเกมรุกแรกอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าประตูแรกดอร์ทมุนด์ขึ้นนำเร็วโอกาสที่จะยิงประตูเพิ่มก็มีไม่น้อยเลยทีเดียวครับมาต่อกันที่ฟุตบอล เอฟ เอ คัพกันบ้างนะครับของอังกฤษตี สองสี่สิบห้านะครับคืนนี้ฮัลซิตี้ทีมอันดับสี่จากแชมเปี้ยนชิพเจอกับเชลซีทีมอันดับห้าจากพรีเมียร์ลีกนะครับก็เป็นงานแข่ง เอฟ เอ คัพรอบที่สี่ครับฟอร์มของฮัลซิตี้ในแชมเปี้ยนชิพตอนนี้เนี่ยเกมล่าสุดเล่นในบ้านแพ้บริสตอลซิตี้มาสองประตูต่อสามแต่ว่าเป็นการแพ้นัดแรกในรอบเจ็ดเกมหลังสุดในลีกเลยนะครับแล้วก็ข้อได้เปรียบของฮัลเนี่ยคือได้พักมากกว่าเชลซีเพราะว่าเล่นก่อนหน้านี้เนี่ย ในเกมสุดสัปดาห์ กลางสัปดาห์เชลซีเพิ่งไปเล่นในบ้าน แล้วเสมอกับลีดยูไนเต็ดมา สอง ประตูต่อสองนะครับวันนั้นก็บทหนักนะครับเล่นหนักแล้วก็เป็นเกมกลางสัปดาห์ด้วย นี่คือจุดที่ฮัลซิตี้เหนือกว่าเชลซีคือเรื่องของสภาพร่างกายนะครับรอบก่อนหน้านี้ชนะแบล็กเบิร์นมาได้สำหรับฮัลหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับเจอคู่แข่งในระดับเดียวกัน ดาวยิงที่ฝากความหวังเอาไว้นะครับโอลิเวอร์แม็กเบอร์นี่นะครับแล้วก็เกลฮาร์ตรวมถึงโจเซฟสามคนนี้ครับเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงของฮัลซิตี้แล้วก็เล่นในบ้าน อันนี้ก็ถือว่าเป็นงานที่พวกเขาหมายมั่นปั้นมือที่จะสู้กับเชลซีให้ได้ ส่วนเชลซีบ้างนะครับ อย่างที่บอกไปเพิ่งไปเสมอกับลีดวันนั้นนำก่อนแล้วก็ไล่โดนไล่ตามตีเสมอ เป็นทีมที่ฟอร์มดีบ้าง ฟอร์มแย่บ้าง วันไหนเจอทีมใหญ่ ฟอร์มก็จะดีตาม วันไหนเจอทีมระดับกลางทีมระดับเล็กๆ เชลซีก็จะพลาดให้เห็นเป็นแบบนี้เป็นประจำ เรื่องนี้เนี่ยยังเป็นเรื่องที่เชลซียังแก้ไม่ได้นะครับ แนวรุกอย่างโชเปโด โคพาเมอร์เอนโซ เฟร์นันเดส เอสเตวาล แล้วก็มอยเซส ไกเซโด ก็พร้อมลงสนามกันทั้งหมดนะครับ ถึงแม้ว่าสภาพทีมจะค่อนข้างสมบูรณ์ในการมาเยือนเฮาชั่วโมงนี้ไม่น่าง่ายครับ แล้วเป็นบอลถ้วย เอฟ เอ ครับด้วย ดูแล้วเชลซีถ้าจะชนะเฮาซิตี้วันนี้ก็คงต้องเล่นให้ดีที่สุด และถ้าเล่นได้ดีก็มีโอกาสชนะ แต่สุดท้ายเชื่อว่าถ้าจะชนะเฮาซิตี้เจ้าบ้านไม่ยอมแน่นอนนะครับ ก็คงเป็นการเบียดชนะและเฉือนชนะเท่านั้น ก็คงเป็นเกมที่เชลซีเหนื่อยและยากมากๆนะครับและนี่คือทั้งหมดของพิวฟุตบอลแล้วนะครับ ขอบคุณมากที่ตามการไว้กลับมาอัปเดตเรื่องราวดีๆก่อนเตะแบบนี้ได้ใหม่ในโอกาสหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ